เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกง ไม่เกรียน และเพจ พี บี Easy Shop บริการเติมคูปอง ROV ราคาถูก ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
Wow.
โอเคครับ ก่อนจะเข้าไปดูในเกม ผมจะแนะนำวิธีการออกไอเทมของ ไวโอ ตำแหน่ง jungle ครับ ผมจะแนะนำลำดับการออกไอเทมให้เลย ชิ้นที่ หนึ่ง แน่นอนครับ ออกไอเทมฟาร์มชิ้นเล็ก ชิ้นที่ สอง ออกเป็น War Boot ก็เป็นพื้นฐานของ carry jungle ครับ จากนั้นเราจะอัปเกรดเป็นไอเทมฟาร์มเก็บ stack ครับ ไอเทมชิ้นที่ สาม เราจะขึ้นเป็นไอเทม Ultra Spear ครับ หรือเจาะเกราะชิ้นเล็ก จากนั้นเราจะขึ้นเป็นคิครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Omni Arm จากนั้นจะอัปเกรดไอเทมเจาะเกราะชิ้นเล็กครับ เป็นมุรามาสะ แล้วเราจะทำการอัปเกรดไอเทมฟาร์มเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นใหญ่ครับ จากนั้นครับก็ออกเป็นไอเทมชิ้นสุดท้าย ออกเป็น Blade of Hati หรือว่าเกราะเกิดครับ ถ้าเข้าสู่ช่วง late game ครับ เราจะปรับเปลี่ยนรองเท้าครับ ช่วง late game จะเปลี่ยนเป็น Gilded Glaive หรือรองเท้าต้านสถานะ และปรับเปลี่ยนไอเทมฟาร์มครับ ออกเป็นไอเทมอย่าง Fenrir's Tooth ครับ เพื่อเร่ง damage นี่เป็นเซตไอเทมที่ผมใช้ครับ ลำดับก็ตามนี้เลยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Violet ในตำแหน่งของตัว jungle สำหรับการตั้งค่าผมแนะนำให้เป็นโจมตีฮีโร่ที่มีพลังชีวิตน้อยสุดครับ เทคนิคในการฟาร์มของ ไวโอ ก็คือเราจะกลิ้งไว้ก่อนครับ ประมาณนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด ครับ และทำการยิงออกไป มันจะสามารถลด cooldown skill หนึ่งได้ครับ passive ของ Violet ก็คือทุกการโจมตีปกติของเราจะสามารถลด cooldown skill หนึ่งได้นั่นเองครับ ช็อตนี้เราไม่สามารถ punish ได้ครับ เพราะซานิสวิ่งผ่านทำให้การฟาร์มของเรานั้นช้าลงไปนิดหน่อย ถ้าเมื่อกี้เรากด punish ครับ การเงินและ อี เอ็กซ์ พี ของเราจะโดนแชร์กับซานิส ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซานิสเดินหลงเข้ามาในป่าได้ยังไง
Oh no!
หลังจากเราฟาร์มฝั่ง blue เสร็จก็จะมาแท็ก creep เลนกลางครับ เพื่อเร่งการเงินและ อี เอ็กซ์ พี ของเราให้สูงขึ้นไปอีก เกมนี้เราเป็นความหวังของทีมครับ เรียกได้ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมแล้ว เราต้องเอาตัวรอดจากคิวเลน ยีน่า และก็แฟตให้ได้ครับ สังเกตเกมนี้เราเป็น fighter สองตัว แน่นอนว่าถ้าเราตายก็จบเลยครับเกมนี้ รู้สึกเหมือนแฟดพยายามจะเวทเราให้ได้ ไม่มีผลหรอกครับ ยังไงเราก็มี punish ไม่มีทางที่มันจะแย่งเราไปได้ ส่วนพลังแฝงเกมนี้สายหลักแน่นอนครับ ใช้เป็น Forest Wanderer หรือว่าพลังแฝงผีเสื้อ เกมนี้เป็นเกมที่กดกับน้องๆใน stream ครับ เป็นปาร์ตี้ที่ในระดับของ rank con นั่นแหละ แต่ว่าเกมนี้น้องเขาเลือกฮีโร่ไม่ทันไง มันก็เลยกลายเป็นว่าซานิสไปอยู่เลนมังกร และซานิสก็น่าจะเกมครับ เรียบร้อย แตกครับซานิสเลนบน ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็แบกได้ครับ รูปแบบการฟาร์มก็เหมือนเดิมนะครับ ฟาร์มฝั่ง blue แท็ก creep เลนกลาง ฟาร์ม red ลงมาเก็บนกเลนล่าง แท็ก creep เลนล่าง เก็บมังกรเล็ก เข้าไปแท็กเลนกลางแล้วก็ขึ้นไปเล่นเลนบนครับ จากนั้นก็สามารถกลับเข้ามาฟาร์ม blue ต่อได้ ช็อตนี้เลนกลางมีประเด็นครับ ก็กิ้งยิงไว้ก่อนนะครับ นี่ครับยิงไว้ก่อนครับ แฟด ultimate ไปครับรอ ultimate ครับ แต่เขาใช้ flicker หลบไปได้ น่าเสียดายมาก ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอยู่มังกรเราบวกต่อได้เลยครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตอนนี้ป่ามันน่าจะเจ็บแล้ว เทนไถมาผิดฝั่งเราเก็บ kill ไปได้ หลังจากนั้นให้เราสังเกต minimap ครับ wave creep เลนกลางเข้า เราเข้าไป tag ได้ทันทีเลย ตำแหน่ง jungle หรือตำแหน่งป่าเป็นตำแหน่งที่พิเศษออกไปครับ เพราะมันสามารถแท็ก creep ได้ทุกเลนโดยที่ไม่โดนเพื่อนด่า เพราะยิ่งป่ารวยเกมจะยิ่งได้เปรียบการเดินเกมมันจะทำได้ง่าย โอเค ตอนนี้เกมก็กลับมาเงียบแล้ว เราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม การเล่น jungle ที่ดีพยายามอย่าเดินให้สูญเปล่า และอย่าเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ครับ ไม่ว่าคุณจะเล่น jungle ตัวไหน และอย่าลืมสังเกต minimap ตลอดเวลา มันจะช่วยทำให้การตัดสินใจในการเดินเกมทำได้ง่าย และการเดินเกมมันจะไม่ผิดพลาด รวมถึงมันจะช่วยให้เราสังเกต wave creep ที่เข้าได้ มันจะทำให้เราไป tag creep ได้ทัน เราจะไม่จนแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ฟาร์ม creep ตัวเล็กเสร็จ wave creep เลนกลางเข้าก็เข้ามา tag การทำแบบนี้จะทำให้เราไม่จนแน่นอน ช็อตนี้เป็นช็อตที่เราตีป้อมกลางอยู่แต่ว่าเทนอ้อมมาข้างหลังครับ สังเกตจาก minimap ได้ นี่ครับ minimap มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นก็พยายามดูมันหน่อยครับ มันจะมีผู้เล่นบางคนเว้ย ไม่เห็น minimap และไม่ดู map เลย ตอนนี้เลนบนมีประเด็นเกิดขึ้นสังเกตได้จาก minimap เหมือนเดิมครับ เห็นไหมเราก็จะไปซ้อนเพื่อนทัน skill หนึ่งยิงไปครับ skill สองครับนี่ครับกิ้งยิงด้วย skill หนึ่งเก็บ kill ไปได้หนึ่งตัว พยายามสังเกตหน้าจอกับสังเกต map ไปพร้อมๆกันครับ ใช้ผนิต slow เทนได้เห็นไหมครับ ดูจาก map ก็รู้ครับว่าแฟดมันอยู่ตรงนี้ เราเล่นแฟดก่อนเลย จากนั้นก็วิ่งไปยิงตัวนี้ครับ เรียบร้อยลาวิวแตก ช็อตนี้เราคุ้มมากเลยครับ ฝั่งตรงข้ามตายไปถึง สี่ ตัว ยีน่ามาตั้งสติก่อนครับ กิ้งด้วย หนึ่ง ยิงออกไป skill สอง slow กดแข็งหลบ แค่นี้ยีน่าก็เหงาแล้ว จากนั้นกิ้งยิงด้วย skill หนึ่งรอเพื่อนเข้าไปปิดสกอร์ครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยง เผื่อมันสวนเราเราจะเกมเอาได้ safe safe ไว้ก่อนครับ เราเป็นทุกอย่างของทีมครับ เกมนี้อย่าลืมเด็ดขาด จากนั้นฝั่งตรงข้ามตาย เก็บนก เก็บมังกรต่อได้ ตอนนี้การเงินของเรามันหยุดไม่อยู่แล้วครับ เรารวยสุดในเกม เราเดินไม่สูญเปล่า จังหวะการเติม teamfight เราไม่พลาดเลย บวกกับเรามีตีมี่ ไม่มีใครหยุดเราได้แล้วครับ ตอนนี้เราโคตรรวยเลย หลังจากฟาร์มฝั่ง blue เสร็จก็แท็ก creep เลนกลางมาฟาร์มฝั่ง red ไหลลงมาเลนล่าง เลนล่างมีประเด็นเกิดขึ้นเรารีบวิ่งไปก่อนเลยครับ คิวเลนยิงนัดเดียวเรียบร้อย ตอนนี้ก็โคตรรวยขึ้นไปอีก ปกติก็รวยอยู่แล้ว โอ้มามีตีมี่อีก ต้องบอกว่าโคตรรวยใครก็ได้ครับตอนนี้ มีแฟดแค่ตัวเดียวเลนล่าง ยังไงมันก็กันไม่ได้ ป้อมนี้เป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากนี้เราสามารถวางรูปแบบการเดินเกมต่อได้เลยครับ ตีป้อมเลนล่างแตกไปเก็บมังกรเล็ก เก็บ creep ตัวเล็กฝั่ง red ที่เหลืออยู่ แท็ก creep เลนกลาง ไปฟาร์ม blue ขึ้นไปเล่นเลนบนอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ นอกจากนี้ผมมีข้อแนะนำครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ เกี่ยวกับพลังแฝง Holy Thunder และพลังแฝงเวลหนึ่งสายสีแดงอย่าง Inferno ครับ พลังแฝงสองรูปแบบนี้ไม่เหมาะที่จะใช้กับตัวกายภาพแล้วครับ เพราะค่า เอ ดี ที่บวก damage เพิ่มเข้าไป มันโดนเอาออกไปแล้ว มันเหลือแต่ค่าพลังเวทครับ เพราะฉะนั้นพลังแฝงสองรูปแบบนี้มันจะเหมาะกับตัวเวทครับ มันไม่คุ้มที่จะใช้กับตัวกายภาพแล้ว ก็ถือเป็นสาระเล็กน้อยครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ตอนนี้หลายคนคงพอเข้าใจวิธีการเดินเกมของตัว jungle แล้วใช่ไหมครับ หลักๆเราก็แค่สังเกต minimap ครับ มันจะช่วยทำให้เราตัดสินใจเดินเกมได้ง่าย เรามาดักเลนกลางครับ และมียีน่าหลงมา เรียบร้อยยีน่าแตกไปแล้วครับ แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามเหลือน้อย ตอนนี้ของเรานำครับ เรายิงไม่กี่ทีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ตายแล้ว แม้แต่เทนก็ไม่ต่างกันครับ เพราะเงินเรามัน over ไปแล้วครับ การเงินเราออกนำคิวเลน jungle ฝั่งตรงข้ามไปเท่าตัว skill สอง slow ครับ ยิงด้วย skill หนึ่งยัดด้วย ultimate ตายครับ บอกเลย ตอนนี้ของเราครบ ห้า ชิ้นแล้ว เหลือแค่ก่อเกิดชิ้นเดียวครับ ต้องบอกเลยว่า damage เรามันจะแรงมาก แต่แล้วตายครับ เราจะไปเวทก่อนครับ แล้วค่อยกลับมายิงป้อม ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไวโอสามารถยิงป้อมจากนอกระยะได้ สังเกตครับ เรากิ้งยิงนัดเดียวก็แตกแล้วครับ เรียบร้อย การเงินค่อนข้างจะไหลมากครับเกมนี้ บวกกับเรามีตีมี่ด้วย ฝั่งตรงข้ามเข้าหาตัวเราไม่ได้แน่นอนครับ จุดที่สำคัญที่สุดของ carry jungle ก็คือหาตำแหน่งการยิงให้ได้ เห็นไหมครับ แฟดสาหัสเลยครับ ยิงลาวิวไปครับ มีโอกาสที่จะแตกครับ แฟดเรียบร้อยครับ เรียบร้อย
Wow.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากร่วมเล่นสนุกไต่ rank ไปกับผมครับ เราสามารถมาเล่นด้วยกันทุกวันได้ที่เพจของ SOGER ใน Facebook ผม stream ทุกวันครับ เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป หยุดพักแค่วันจันทร์วันเดียวครับ เรามาเล่นด้วยกันได้นะครับ นี่ครับ เราตีป้อมเลนล่างแตก เรากดดันได้ครับ กิ้งลึกได้ เพราะว่าเนี่ยเราหลบได้อยู่แล้วครับ เทนวืดครับ ยิงไปครับ ยิงไป ultimate ยัดไป skill หนึ่งยิงไปเรื่อยๆครับ คิวเรนมันไม่กล้าเข้าแน่นอนครับ มันเข้ามาโดนสองเม็ดตายแน่ๆครับ ช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตที่ยิง barrack เลนล่างครับ รู้สึกว่าตีมี่จะออกห่างจากเรา การสื่อสารกับน้องๆในช่องผิดพลาดเรียบร้อยแตกครับ
Oh no!
ช็อตนี้ครับเลนกลางมีประเด็นเกิดขึ้น มันจะมีหนึ่งตัวมาเคลียร์ครับ แฟดเข้ามาแฟดวืดแล้วครับ มันกลับไม่ได้ครับ เรียบร้อย ultimate ไปก็แค่นั้น skill หนึ่งยิงเรียบร้อยครับ เราได้ก่อเกิดแล้วตอนนี้ของเราครบแล้ว หลังจากนี้ก็จะไปเปิด dark ครับ เพื่อเอาไปปิดเกม เกมยิ่งจบเร็วยิ่งดีครับ เราจะไม่เล่น late game เด็ดขาด การพลาดช่วงต้นเกมกับพลาด late game มันไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าพลาด late game โอกาสที่เราจะแพ้มันสูงมากเห็นไหมครับ เลนบนซานิดพลาดอีกแล้วครับ เรียบร้อย ซานิดเราแตก เราต้องรีบเก็บ dark ไปจบเกมครับ เพราะถ้ามันไป late game เราจะเสียเปรียบได้ เพราะมันมีตัวล้วงถึงสามตัว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยมังกรที่เลนล่าง ไวโอเป็นฮีโร่หนึ่งตัวครับ ที่สามารถสร้าง damage กับสิ่งก่อสร้างได้แรงมากๆ เข้าไปยิงสองเม็ดน่าจะแตกเลยครับหนึ่งเม็ดนี่ครับกิ้งหนึ่งเม็ดครับ เรียบร้อย ปล่อยให้ creep ตีครับ ช็อตนี้เป็นช็อต team fight ครับ เทนฝั่งตรงข้ามเดินมาเปิด map ให้เพื่อน เขาเข้าพลาดแล้วครับ เราสามารถไปต่อ damage กับเพื่อนและเก็บ kill ได้แน่นอน ตอนนี้ damage เรามันแรงมาก ถ้าเพื่อนต่อ damage เพื่อนมีตัด heal ยังไงเทนก็ตายครับ ตอนนี้จำนวนคนเราได้เปรียบครับ เรามีห้าคนฝั่งตรงข้ามมีสี่คน มันจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเราจะได้ barrack เลนกลางแน่นอน ไวโอเป็นฮีโร่ที่สามารถขึ้นป้อมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายครับ เพราะ skill หนึ่งของมันสามารถยิงป้อมจากนอกระยะได้ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ และก็เป็นการยิงที่แรงมากนะครับ ไม่ใช่ว่าเบานะ รอ creep เข้าครับ ยังไงยิง สองสาม นัดก็แตกครับ โอเค วิ่งเข้าไปยิงเลยครับ ปักปัก เรียบร้อยครับ ป้อมแตกแน่นอน แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เราได้มาสองทางแล้ว เราสามารถกลับไปฟาร์มได้ และรอ buff มังกรเกิด เราไปเก็บมังกร เก็บ dark ก็จบเกมได้แล้วครับ ในการเล่น carry jungle ตำแหน่งในการยิงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะเราต้องจ่าย damage ให้ได้ เพราะฉะนั้นก็เลือกตำแหน่งการยิงให้ดีครับ ขอแค่เราได้จ่าย damage ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตายแน่นอน นี่ครับ เก็บมังกรเสร็จก็มาแท็ก creep เลนบน ดัน wave บนเข้า ลงไปเคลียร์ creep เลนกลาง ลงไปเก็บ dark ก็ปิดเกมได้อย่างที่บอกไปก่อนหน้าเลย โอเคครับ เราไปที่เลนกลางต่อเลย เห็นเทนไหมครับเมื่อกี้จาก minimap อย่าลืมสังเกต map นะครับ minimap นะ บางคนชอบไม่ดูไง เออ ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน นี่ครับ เลนกลางน่าจะมีตัวแหลมมา ยีน่าแหลมมา ตายแน่นอนครับ ไม่มีทางที่มันจะรอดไปได้เรียบร้อย หลังจากนี้ก็ตาม step เลยครับ เก็บ dark เพื่อไปปิดเกม หวังว่าเพื่อนเราจะไม่แหลมนะ เนี่ย เก็บ dark ก่อนครับ เหมือนจะมีคนนึงแยกไปแล้ว ลิกเตอร์ครับ ลิกเตอร์เหมือนจะแยกไปแล้ว ไอเซฟแยกไป เรียบร้อย ลิกเตอร์หลงทาง ลิกเตอร์เกมครับ เรายังยิง dark อยู่เลย ต้องรีบเก็บ dark ก่อนครับ เรียบร้อยเราเก็บ dark ได้ แต่ฝั่งเราตายหนึ่งตัวนะ ฝั่งมันก็ตายหนึ่งตัวเหมือนกัน เราเล่นได้ครับช็อตนี้เราอยู่ไกลมาก เรามีโอกาสจ่าย damage ครับเนี่ยเรามีโอกาสได้ยิงนะ ปักปักเรียบร้อยลาวิวแตกครับ เรามีเฟนเลียแล้วนะครับ เพราะว่าเราขายเออไอเทมฟาร์มชิ้นใหญ่ เปลี่ยนเป็นเฟนเลียแล้วช่วง late game เราแรงมาก ยิงป้อมจบเกมได้แน่นอนครับ เกมนี้ก็แค่นี้นะครับสำหรับไวโอ jungle หลักๆก็อย่าเดินให้ศูนย์เปล่า สังเกต minimap รักษาระยะการยืนให้ดี ตำแหน่งในการยิงเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เห็นไหมครับ จุกยิงได้เรื่อยๆครับ ตายยากนะครับ ผมบอกเลยว่าตายยากมาก เราจะทำการเปลี่ยนไอเทมแบบฉับพลันครับ ขายก่อเกิดทิ้งเปลี่ยนเป็นเคียวทันที ยังไงก็ไม่ตายครับช็อตนี้เรียบร้อย
Wow.
Damage สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ damage โคตรเวอร์เลย โอเคครับ ก็จบเกมไปแล้วครับ เกมนี้เราฆ่า สิบสี่ ตาย หนึ่ง assist อีก หก แต้มที่ได้มา สิบสามจุดเก้า แต้มเราเวอร์มาก รางวัลเราเอามาหมดทุกรางวัลแล้วครับ เกมนี้เราเป็นความหวังของทีมจริง ๆ อย่างที่เห็นครับ damage มาจากเราเลยครึ่งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ามันเยอะมาก โอ้โห ซานิด damage แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ชิบหายสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ